รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอ ทำไมเธอถึงกินขนมเยอะขนาดนี้ล่ะ รู้ไหมว่ามันไม่มีประโยชน์นะ ทำไมเธอถึงไม่ออกกำลังกายบ้างล่ะ
ออกกำลังกายคืออะไรเหรอ ทำไมเราต้องทำกันด้วยอ่ะ
การออกกำลังกายคืออะไร การออกกำลังกายคือการทำกิจกรรมใด ๆ ที่ก่อให้เกิดแรง หรือการทำกิจกรรมที่สม่ำเสมอก่อให้เกิดการเคลื่อนไหว ซึ่งการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ไป ไปออกกำลังกายไป ค่ะ ช่วงวัยแรกของการออกกำลังกายนะคะ นั่นก็คือช่วงวัยเด็กนะคะ วัยเด็กอายุ 7-12 ปีนะคะ ควรเริ่มที่จะออกกำลังกายจากกิจกรรมที่มีความสนุกสนานนะคะ แต่ไม่ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะคะ จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือการใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะจะทำให้เด็กนี่เสียทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายตั้งแต่เยาว์วัยค่ะ
เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่หนึ่ง เอียงคอเราไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ก่อน 4 วินาที แล้วสลับด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สอง ชูมือขึ้น จับมือให้ชิดกัน แล้วก็เอนตัวไปทางซ้าย สลับขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สาม กางแขนออกแล้วก็จงหงายมือ หมุนไปทางซ้ายและขว วาสลับกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพลศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชน นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆ หมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มี อันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกาย เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้ว
เตรียมตัว ไป ซ้าย แล้วซ้าย แล้วซ้าย แล้วขวา ขวา ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย หน้า หน้าแล้วหลัง หลังแล้วหน้า แล้วหน้าแล้วหลัง หลังแล้วซ้าย ซ้าย ซ้าย แล้วขวา ซ้าย ฮะ เฉียง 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 เฮ้ย ขวา ขวา ซ้าย ขวา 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 ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา
ค่ะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ อายุตั้งแต่ 13 ถึง 25 ปีนะคะ วัยรุ่นนะคะควรที่จะทำกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายเล่นกีฬาต่างๆนะคะ เช่น การเล่นแบดมินตัน การเล่นฟุตบอล หรือว่าจะเป็นการกระโดดตบนะคะ และในวัยรุ่นนะคะเหมาะที่จะออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาทุกประเภทเลยค่ะ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเหมาะสมกับร่างกาย และไม่ส่งผลให้เกิดโรคประจำตัวต่างๆค่ะ
สาวจันทร์น้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตา เพื่อจะเจอโชคดี จบ ม.3 ยังไม่ข้าม ม.4 เลือกอาชีพ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย มาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ใน กทม.
ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียว แต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกคลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก
บ้านฉันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3ยังไม่ข้ามม.4เลือกอาชีพ ขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่
เตรียมตัว ไป ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายหน้าหน้าแล้วหลังหลังแล้วหน้าแล้วหน้าแล้วหลังหลังแล้วซ้ายซ้ายซ้ายแล้วขวาซ้ายฮะเฉียงเฉียงเฉียงเฮ้ยขวาขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้าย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 ขวาซ้าย ขวา ขวา ซ้ายซ้ายซ้ายขวา
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่า
วัยผู้ใหญ่นะคะ วัยผู้ใหญ่วัยนี้นะคะ จะเห็นว่าร่างกายนะคะ มีความอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด แนะนำให้เล่นกีฬาที่เน้นความเพลิดเพลิน และเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น การปั่นจักรยาน การวิ่งจ็อกกิ้ง หรือการยืดเหยียดต่างๆ ค่ะ ข้อแนะนำในการเล่นกีฬานะคะ หรือข้อควรระวังนะคะ จะต้องมีการวอร์มร่างกาย หรือการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายทุกครั้งค่ะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ และทำให้กล้ามเนื้อนะคะ ยืดหยุ่นได้ที่ก่อนที่จะออกกำลังกายค่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢。
ออกกำลังกายกินผักผลไม้ No sad, no mad, no worry. Do exercise, not just go party. Are you ready to be number one? You can do it, you can do it, you can do it from your heart. You can do it for your healthy, wealthy, happy. Are you ready? Be like me. It's all about determination, your motivation, your dedication will be your
ยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิ่งร้อย มาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเย้าไงพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิ่งร้อย มาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจช่องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย
ครับสำหรับในวัยของผู้สูงอายุนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงเป็นอันดับแรกหนึ่งก็คือโรคประจำตัวนะครับ การที่เราจะออกกำลังกายได้เราต้องคำนึงถึงร่างกายของตัวเองสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ว่าตัวเองนั้นเป็นโรคประจำตัวอะไร และควรเลือกรูปแบบการออกกำลังกายแบบไหนให้เข้ากับรูปแบบของตัวเองนะครับ และสิ่งที่ควรคำนึงหลังจากนั้นก็คือความถี่ในการออกกำลังกาย ความหนักในการออกกำลังกาย แล้วก็ระยะเวลาในการออกกำลังกายครับ สำหรับนี้ผู้สูงอายุจะต้องคำนึงถึงความสำคัญหลาย ๆ ประการ เพื่อจะทำให้รูปแบบการออกกำลังกายของตนเองนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
Ya sensi, ya sensi, ya bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa, ya berbeda. Oh, hidup indah dengan sansi. Ya sensi, ya sensi, ya bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa, ya berbeda. Oh, hidup indah dengan sansi.
อูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชินโนสุเกะเอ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 ะโคโดโมะแอนไตเดแคะเอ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 ะแมวกับหมากัดกันร้องเอะเอะอูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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 ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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 ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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 ดังปัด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 แอ
วลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 ดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมน้องคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลหลังมุมเจอเดอกาดา รูปร่างแม่ไม่โซภา
เตรียมตัว ไป ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาขวาขวาซ้าย